ปริเฉกที่10การหยั่งวัดกุศลของทาน ในสมัยนั้น พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ได้อาศัยพระพุทธานุภาพจึงลุกขึ้นจากอาสนะแล้วคุกเข่าหน้าที่ประทับพนมมือแล้วทูลว่า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์พิจารณาทานบริจาคที่สรรพสัตว์ได้กระทำแล้ว ว่ามีอานิสงส์ทั้งเบาและหนัก บ้างก็ให้ผลบุญชาติเดียว ให้ผล10 ชาติ ให้ผล100 ชาติ พันชาติก็มี ข้อนี้เป็นเพราะเหตุใดกันหนอ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดเมตตาอธิบายด้วยเถิดพระเจ้าข้า
บัดนี้ตถาคตอยู่ที่ดาวดึงส์เทวโลกท่ามกลางธรรมสันนิบาตจะกล่าวเรื่องการบริจาคของหมู่สัตว์ในชมพูทวีปที่มีอานิสงส์หนักเบาเธอจงตั้งใจฟังเถิดตถาคตจะอธิบายแก่เธอ
ข้าพระองค์มีความสงสัยในเรื่องนี้ จึงยินดีที่พระตถาคตจะกล่าวยิ่งแล้วพระเจ้าข้า
บรรดาพระราชา กษัตริย์ ขุนนาง อำมาตย์ คหบดี หรือพราหมณ์ หากได้พบประชาชนที่ยากจนและเกิดในวรรณะต่ำ หรือพิการ ตาบอด เป็นใบ้ หูหนวก แล้วมีจิตสงสาร ได้บริจาคทานแก่ผู้คนเหล่านั้นด้วยมือของตนเอง หรือให้ผู้อื่นทำแทน อีกทั้งได้กล่าววาจาอ่อนโยน ปลอบประโลมผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วยกิริยาที่นอบน้อมถ่อมตน พระราชาหรือบุคคลนั้นจะได้รับอานิสงส์มหาศาล เสมือนการให้ทานพระพุทธเจ้าจำนวนเท่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา100 สายมารวมกัน นั่นเป็นเพราะว่าพระราชาและเขาเหล่านั้นได้เกิดจิตเมตตาต่อผู้ยากจนและคนพิการ บุญกุศลนั้นจะส่งผลให้เขาสมบูรณ์ด้วยสมบัติมีรัตนะทั้งเจ็ดคือ ทอง เงิน ไพฑูรย์ ผลึก บุษราคัม มรกต ทับทิม ต่อเนื่องกันถึงร้อยพันชาติ แล้วจักประสาอะไรกับเครื่องนุ่งห่มและอาหารต่างๆอีกเล่า ที่มีแต่จะเพิ่มพูนใช้สอยไม่รู้หมดสิ้น ดูก่อนกสิติคัน หากพระราชาหรือพราหมณ์ในอนาคตได้เห็นอารามและสถูปของพระพุทธเจ้า ได้เห็นปฏิมากรของพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระสาวก พระปัจเจกพุทธเจ้า หากสามารถไปสักการะและบริจาคทานด้วยตนเอง พระราชานั้นจะได้เกิดเป็นพระอินทร์สามกัป ได้เสวยสุขที่เป็นทิพย์ แต่หากได้อุทิศกุศลจากการบริจาคทานให้สรรพสัตว์ในจักรวาลแล้ว พระราชานั้นก็จะได้เกิดเป็นราชาแห่งมหาพรหมอยู่ตลอด10 กัป กสิติคันในอนาคตหากมีพระราชาหรือพราหมณ์ได้เห็นพระสถูป อาราม พระสูตร และพระพุทธรูปที่ชำรุดทรุดโทรม หากเกิดจิตศรัทธาซ่อมแซมด้วยตนเอง หรือชักชวนผู้อื่นจนถึงร้อยพันคนมาบริจาคทานร่วมกันแล้ว พระราชานั้นจะได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิต่อเนื่องไปร้อยพันชาติ ส่วนผู้ที่ร่วมบริจาคทานก็จะเกิดเป็นพระราชาอยู่ร้อยพันชาติ หากพระราชาและผู้ร่วมบริจาคทานทั้งหลาย ปรารถนาสำเร็จพุทธภูมิก็จะยิ่งเป็นมหากุศล จะได้รับอานิสงส์ตอบสนองไม่มีประมาณและไร้ขอบเขต กสิติคันในอนาคตหากมีพระราชาหรือพราหมณ์ใดๆ ได้เห็นคนชรา คนป่วย คนมีครรภ์จำนวนมาก แล้วเกิดจิตเมตตาที่ยิ่งใหญ่เพียงชั่วขณะ ได้บริจาคยารักษาโรค อาหาร เครื่องดื่ม ที่อยู่อาศัย ทำให้ผู้เข็นใจเหล่านั้นเป็นสุข กุศลเช่นนี้จะมากมายเกินคาดคิดเอาได้ พวกเขาจะได้เกิดเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นสุทาวาสพรหม100 กัป เกิดเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นกามภูมิทั้ง6อีก200 กัป จากนั้นจึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด ไม่ต้องตกอบายภูมิเลย จนถึงร้อยพันชาติก็จะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงแห่งความทุกข์ กสิติคันในอนาคตหากมีพระราชาหรือพราหมณ์ที่สามารถบริจาคทานและยังอุทิศกุศลนั้นให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใด กุศลนี้จะส่งให้พวกเขาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วจากประสาใดกับการได้เกิดเป็นอินทร์หรือพรหม ด้วยเหตุนี้ เธอจงชักนำให้สรรพสัตว์ฝึกฝนการทำความดีเถิด กสิติคัน ในอนาคตหากมีผู้ทำความดีเล็กน้อยไว้ในศาสนา เท่ากับละอองฝุ่นที่เกาะอยู่ปลายขน แต่กุศลที่พวกเขาได้รับนั้น กลับมีมากมายจนไม่อาจกล่าวประมาณได้เลย กสิติคันในอนาคตหากผู้ใดพบเห็นปฏิมาของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระเจ้าจักรพรรดิแล้วได้สักการะและถวายทานบุคคลนั้นจะได้รับบุญกุศลมากมายไม่มีประมาณจะไปเกิดบนเทวโลกเสวยสุขอยู่เป็นนิจแต่ถ้าสามารถอุทิศกุศลนี้ให้สรรพสัตว์ในจักรวาลบุญกุศลของผู้นี้จะยิ่งเพิ่มปริมาณมากจนหาคำเปรียบไม่ได้ กสิติคัน ในอนาคต หากมีผู้ได้อ่านหรือฟังพระสูตรเพียงหนึ่งประโยคหรือสลกธรรมเพียงหนึ่งบทแล้วเกิดศรัทธากล่าวคำสรรเสริญพร้อมกับตั้งปณิธานบริจาคทานและบูชาพระรัตนตรัยผู้นั้นจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ หากผู้นั้นได้อุทิศกุศลให้กับสัตว์ทั้งหลายในจักรวาลด้วยแล้ว บุญกุศลของเขาจะมากมายจนประมาณไม่ได้เลย กสิติคันในอนาคตหากผู้ใดพบเห็นสถูปเจดีย์หรืออารามของพระพุทธเจ้าที่ได้ก่อสร้างขึ้นใหม่ แล้วไปร่วมบุญบริจาคกราบไหว้บูชาสรรเสริญชื่นชมไม่ว่าจะสมบูรณ์อยู่หรือทรุดโทรมก็ไปบูรณะบำรุงให้ดีขึ้นจะศรัทธาทำเองหรือชักชวนผู้คนจำนวนมากมาบูรณะซ่อมแซม บุคคลนี้จะได้เกิดเป็นพระราชาเจ้าเมืองอยู่30 ชาติหากลงมือปฏิบัติเองหรือชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามผู้นั้นจะได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่เสมอแล้วยังสามารถนำพระธรรมสั่งสอนพระราชาในเมืองเล็กอื่นๆอีกด้วย กสิติคันในอนาคตหากมีผู้ทำความดีไว้ในพุทธศาสนาเช่นการบริจาคทานทำนุบำรุงนักบวชซ่อมแซมอารามสถูปเผยแผ่หนังสือธรรมะ แม้ว่าจะมีจำนวนเล็กน้อยเท่าผงฝุ่นที่อยู่ปลายขน หากสามารถอุทิศกุศลเหล่านั้นให้สัตว์ทั้งหลายในจักรวาลเพื่อเกื้อกูลผู้อื่นแล้วเขาจะได้เสวยสุขจากผลบุญนั้นเป็นร้อยพันชาติแต่หากอุทิศกุศลให้เฉพาะญาติหรือตนเองเขาก็จะได้เสวยสุขแค่3 ชาติเท่านั้น ดังนั้นการแบ่งบุญกุศลให้ผู้อื่นไปหนึ่งส่วนนั้น จะได้รับผลตอบแทนกลับมาหมื่นส่วน ด้วยเหตุนี้กสิติคันอานิสงส์ของการบริจาคทานก็มีความจริงอยู่เช่นนี้